สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ ครับวันนี้ครับทางช่องเฮาสิพา เอฟ ซี ครับไปติดตามแนวทางตัวเลขครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดกัน ของปู่ทุ่งฝนนะครับ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับสิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสาร ตัวเลขแนวทางครับ จากทางช่องนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เฮาเข้าไปสัมผัสสดๆกันเลยครับกับแนวทางตัวเลขกับโค้งสุดท้ายท้ายสุดกับปู่ทุ่งฝนหนึ่งมิถุนายนครับว่าปู่สิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการค่ะ
โค้งสุดท้ายได้ปูอะไรเจริญพร
ค่ะ
หลายงวด บ่ได้มา
ค่ะ
สามสิบ
สองงวดอยู่เนาะปู่
สองสามงวด
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่บ่มาก็ดีแล้วมันบ่เข้าเอานี่บ่เข้าเด้
โอ้บ่เข้ามาค่ะบ่มานี่บ่เข้าเนาะ
สองงวดบ่เข้าอืม
ฉบับบ่มาหาปู่สองงวดนะคะมาฮอดปู่ตั้งฐานนะคะปู่
บ่เข้าครับ
ตั้งฐานสร้างพญานาคเนาะปู่เนาะ จนสิแล้วล่ะค่ะ เอฟ ซี บ่มา แค่เดือนเดียวนะคะหาปู่
ไป เฮ็ด ซุมื้อมันก็ มันก็แล้วไปซุมื้อละมื้อละเล็กละน้อย
ค่ะ
อีอันนี้สิเข้าบ่เข้าบ่รู้จักคือกันเด้
ค่ะปู่
งวดนี้ให้เป็นเลขสัญจรนำเนาะ
แต่ว่า ชาวบ้านถามปู่แล้วว่างวดนี้ปู่จุดธูปอยู่นะคะ ขออยู่เมื่อคืนนะคะ ปู่ว่า ขอปู่อยู่นะคะที่เป็นตัวใด
แต่ต่องวดก็จุดแต่ว่าบ่มักจุดไปซื้อจุด
อืม
นี่คือเลยมาขอปู่มา โค้งสุดท้ายเด้อปู่เด้อเอาดีๆเด้อประเด็นนี้
งามบ่คะบัดนี้
บ่มีเงินสร้างเด้
โอ้ปู่ปู่
เออบ่มีเงิน
ปู่สิหาเงินสร้างนะคะเนาะสร้างพญานาค
สร้าง พญานาคแล้วตัวนี้ก็เบิดหลายหลายหลายเติบเลยนี่เฮ็ดฐานนี่ก็ได้
เบิด
ฐานนี่เบิดหลายบ่บ่น้อยเด้
เบิดหลายแล้วเนาะปู่เนาะ
อืม
ปู่ว่าสองแสนกว่าจักสิอยู่บ่อยู่นะคะ
พู้นแหล้วแต่ว่าองค์องค์พญานาคก็เสกก็แสนแสนหาเนาะ
แสนหานะคะแต่องค์พญานาคนะคะ
อ่า องค์พญานาคแสนหาแล้ว เฉพาะองค์เพิ่นเพิ่นเขาสิเอามาตั้งนะ วันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบกรกฎาคมก่อนเข้าพรรษาเดือนกรกฎาคมย้ายมาจากพุ่นแล้วเรียบร้อยก็ มาเอามาตั้งนี่
อืม
ตั้งในแท่น ที่แรกว่าสิเอามา หลังพรรษา
ค่ะ
มาคิดไปคิดมาเปลี่ยนใจ มาเปลี่ยนใจ เอามาก่อนพรรษาดีกว่า
เอาก่อนเข้าพรรษานะปู่
เออเอามาให้เพิ่นมาจำพรรษานำนะ
ค่ะ เลขวิ่งห้ากับศูนย์ โอ้งามนะคะ เลขวิ่งงาม
เอา เลขธูปจุดเมื่อคืนก็มีอยู่นะ
ค่ะ ปู่เขียนเลขธูปให้นำนะคะ
จุดเมื่อคืนเด้อ
ค่ะปู่
ตัวนั้นตัวเก่าเดี๋ยวเราไปซื้อเขาลงไปคือกัน จุดเมื่อคืน
อันนี้ตัวล่าสุดนะคะ
ล่าสุดโค้งสุดท้ายเออ
ล่าสุดโค้งสุดท้ายเลย โอ
ก็เลยเป็นกลายเป็นเหล็กหมัก
้ เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ปกติออกตัวหนาเนาะปูเนาะคู่หนาเนาะ
เนี่ย
เจ็ดศูนย์
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นไปได้ แต่ว่างวดมาเห็นบ่ มัน สี่หกมาออกหกห้าแต่สั่นแต้มเดียว มาเลยมาออกเก้าหก มาออกเก้าเก้ามันนี่
อ
มันเป็นไปสั่นื
ม
ไปเปลี่ยนได้ เลยมันมันออกมาเพื่อเหมือนเลข เลขถูกกับเลขอะไรมันมาเออมัน ลักษณะแบบนี้ ติดคิดว่าติดเด้
ค่ะ
ติดมันติดตัวใดเหรอบ่รู้จักหรอก
ตรงมี
อืม
โอ้ตรงกันกับเลขสูตรคือศูนย์เจ็ดนะคะ
ก็ ตรงกัน แม่น
เอฟ ซี
มันแต่ว่าเคยเป็นเคยเป็นอยู่
ศูนย์หนึ่งก็มี
มันเคยเคยเป็นอยู่แถวเลขเลขคู่กับเลขสูตรส่วนมากมันสิเข้า
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้ปู
เห็นมันเข้าแต่ก่อนเทียบเบิ่งอ้าว เลข ถูกกับเลขคู่นี่มันมานำกันเข้ากันตัวนี่ว่า
ปกติคันคันมาตรงกันมักมักมาอยู่เนาะปูเนาะตามที่ผ่านมา
เข้าแม่ กลับกันมา
เอามันมานนะคะเอฟ
งวด
ซี เลขธูปกับเลขสูตรปู ตรงกัน นะคะอ่ะ
โค้งแรกแล้วโค้งสุดท้าย
โค้งแรกโค้งสุดท้ายเพราะว่าฉบามามื้อนี้ก็ยี่สิบแปดแล้วเนาะปูเนาะ
อืม โค้งสุดท้ายอืม
โค้งสุดท้ายเลยนะคะ มาช้าแต่มาเด้อค่ะเด้อ เดือนหนึงนะคะบ่ได้มาหาปู อ่ะ
ให้ตัดให้ตัดบ่นี่
ตัดค่ะปูว่าเสียถามเอาตัวเน้นอยู่ค่ะปู
ตัดเนาะ ตัดก่อน
เอาให้ปูตัดให้ก่อนนะคะ
ขั้นเขียวนะบ่ได้ตัดนะ
<laughs> เพราะว่าปูมีสูตรเลขเลขดับของปูนะคะ
<laughs>
กระพาดยากคือได้เลขดับปูนะคะ
ความจริงที่แรกมักตัวนี้เด้
มักหาซีเนี่ยบ่ค่ะปู
มักอยู่เด้ ตัดก่อน
โอ้ เลขถือเลขดังเพิ่นพร้อมตัวหันปู
ดังกะซะ ดังกะตัด
<laughs> ดังกระตัดเนาะปู
ดังกะตัด
อืมเอาผู้ใดมักก็ซื้อเด้อ นะคะ อันนี้สูตรของปูนะคะ
ตัดซะ
เอา
ตัดซะ
เหลือไว้สี่คู่นี่บ่ปู่
เรื่องแค่นี้แหละ
เหลือสี่คู่
เรื่องไว้แค่นี้แหละ
ตัวใดปู่มักสุดๆวงกลมเนี่ยค่ะปู่
มาสุดๆบ่
ค่ะ
เอาอันนี้เนาะ
ปู่มักศูนย์หนึ่งนี่บ่ค่ะ
เอา เออ
โอ้ย
มันเข้ากันพอดี
มักศูนย์หนึ่งบาทนี้
มันเข้ากันพอดี
เอฟ ซี
เอาล่องไปล่องไปนี่นะ
ศูนย์อ๋อตัวรองคือศูนย์สองศูนย์เจ็ด แล้วก็ห้าสี่
แต่ว่า มันเป็นสูตรเด้แต่ก็เลขปู่อีก ความจริงเลขนี่มักมันจะได้เลขเลขเก่าที่ว่าเก่าติดแต่งวดนี้
งวดนี้บ่ค่ะปู่
เลขเก่าหยังเออ ที่ว่าเก่าติดเด้
คิดว่าเก่ามี
อืม
คันแม่มาเก่าสิเก่าหยังปู่
มันสิเก่าหยังบ่จักนำแล้วเจ็ดเก่า บอกความฝันก่อนเนาะ
ค่ะเอา
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะปู่เอาแคปหน้าจอ
ฝันเมื่อคืนนี่เลย ไอ้ ลักษณะ ลักษณะฝันเนาะคือจังย่าง ย่างไปในป่าสิข้ามข้ามไอ้หยัง ข้ามเครือไม้นะ
ขามเครือใหม่
อืมเครือไม้บัดเป็นมันโดดลงโดดจังซี่เป็นยักษ์ยักษ์ยักษ์เห็นเป็น เป็น
อืม
พญานาคนะ
ยักยักยักคือพญานาค
นั่นล่ะ ข้ามไปแล้วจังคิดพ้อนะ พอได้ข้ามไปปุ๊บแล้ว พักหนึ่งเลขเก่าเอ้าคืองูว่าซั่นนะ
อืม
นั่นล่ะเป็นโดดลงโดดลงจังซี่นั่นเป็น ยาวเติบเด้
ค่ะ
ว่ามัน
ตัวให้เป็นลายใหม่เนาะ
สองเมตรสามเมตรนี่ล่ะ เมื่อบ่มันเป็นสีสีดำๆนี่เลย
เป็น อืม
เป็นโยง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 สิไป ข้ามไปข้ามไปแล้วที่คิดพ้อว่าคืองูแต่ว่าซั่นนะ
ค่ะปู่
โดดดงดงขึ้นอย่างคล้ายๆพญานาคเพิ่นปั้นในในกำแพงนะเห็นบ่
ค่ะ
นั่นล่ะ แบบเดียวกันเลย
อืมเป็นเป็นโคดเป็นโคดไปเนาะปู่
พอเท่นี่ อืมพอแต่ย่างข้ามไปปุ๊บข้ามไปแล้ว คิดผมว่าเป็นงูบ่แล้วงูกลับมา เพิ่นกระโดดมา เกาะเอวแหม
อ๋ออ้อคือแท้เดะบัดปู่
เอองูหรือว่าพญานาคล่ะเออว่าพญานาคโลดเพราะมันไปบ่ไปคืองูงูต้องนอนไปเหยียดเนาะอันนี้เพิ่นโดดดงโดดดงคือจังคือจังอยู่ในกะเอกกำแพงนะ
อืม เออ เป็นเออคือจะอยู่กำแพงเป็นพักเป็นพักไปเนาะปู่
เออโดดดงโดดดงนั่นล่ะเออเป็น
เป็น
โดดโดดสลุงไปนะนั่นล่ะ
งอลำโตเนาะ
นั่นก็ลำตัว อันเดียวกันเลยล่ะ
โดดให้ว่าพ่อตะปูแงกไปหานี่เพิ่นโดดมาใส่ปู่เลย
สีดำๆ เนี่ย คิดเสียวหลังวูบนะมันเสียวหลังวูบมัน
เออ
ไป คืองูแถวนั้นมันงูก็ไป กระโดดปุ๊บแปรหลังปูนะ ประกบหลังเลยมาประกบหลังเลยแม่ ก็เลยมาคิดอย่างเดียว
สิ สิบ่แปดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดบ่ปู่
คิด บ่แม่น คิดในใจว่าเจ็ดเก้าอย่างเดียว
เจ็ดเก้าอย่างเดียว
เออ
อืม เอาใส่แม่ปู่งามอยู่เด้ค่ะเจ็ดเก้า
อืม
เอาฟันเขียนเลขฟันนำแน่ปู่ปู่มักเจ็ดเก้าเนาะ
บ่ได้มักนี่บ่ความฝัน
ค่ะ
บ่ได้มักแต่ว่าเป็นเลขความฝันอืม
แต่แต่ความฝันค่ะแม่นตีออกมาสิเป็น
ความฝันเกี่ยวพญานาค เจเป็นเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าทันทีเลย
อืมแม่น พญานาคนี่ ปู่คิดว่าเป็นเป็นผู้ใหญ่แล้วปู่บ่ว่าเจ็ดคือหมู่เด้ปู่ว่าเก้าเด้
อืมปู่ว่าเพิ่นเป็นเก้า
ในนาม ในนามปู่นี่เป็นเจ็ดเด้บ่แม่นแปดเด้
โอ้นำปู่นี่เป็นเจ็ด
อืมถ้าแปดนี่แปดคือพระพุทธรูป
อืม
ปู่ก็คือจากปู่เฒ่า
ปู่เฒ่า
แม่นบ่ล่ะถ้าว่าปู่เฒ่าปู่เฒ่านี่จะเป็นเป็นแปดเลย
อ๋อ
แล้วก็ปู่เฒ่าแท้ๆก็เป็นเก้าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้มันเกิงๆกลางๆนะ
โอ้ ปู่ก็เลยว่า
บ่ถึงบ่บ่ถึงว่าเป็นบ่ถึงว่าเก้าบ่ถึงว่าแปด
ก็เลยเป็นเจ็ด
ปู่ได้แค่เจ็ด
อ๋อ
แล้วเลยปู่เลยตีตี
พญานาคเป็นเก้า
พญานาคนี่เป็นเก้า
ค่ะ
ข้ามไปมีเลขหลัง <laughs> เจ็ดเก้า
บ่แน่เดะค่ะปู่งามอยู่เดะ
เจ็ดเก้า เนาะนี่เว้านี่เว้าตามความฝันเลยนี่
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะจนสะดุ้งตื่นแหม
ค่ะ เลขฝันนะคะเนาะ
อืม อันนี้กำลังฝันนี่แหละวะ
มีเลขฝัน โอ้ โดนเด้อค่ะ ปู่บ่ฝัน
บ่ฝันจักเทื่อ
โดนอีหลีค่ะ เอฟ ซี จำได้ปู่ฝันตั้งแต่ปีหกห้าตั้งแต่เราต้นต้นปีที่ฉบามาติดตาม
อืม นั่นแหละ
จนมาปีหกหกนี่ ปู่เพิ่งว่าปู่ฝัน
คือบ่ฝันย้อนหยังผู้ที่อธิษฐานบอกปู่โอ้ยถ้าว่ามันฝันได้สามตัวเนาะบ่บ่มีจักตัวเออออกมาก็เลยบอกปู่ว่าอธิษฐานบอกปู่โอ้ยปู่ถ้ามันเลขมันเลขมันตัวเลขบ่แม่นเนี่ยก็จะให้ฝันลูกหลานฝันบ่ฝันจักเทื่อ
อืม อืม
บ่ฝันอีหลี
งวดนี้ฝันว่าซั้นปู่
มันฝันเป็นโตนะอันนี้บัดนี้ฝันบ่แม่นเป็นโตนี่ฝันเป็นไอ้เฮาตีง่ายๆนะว่าง่าย
อืม ฝันเป็น ฝันเป็นเรื่องเป็นตีเนาะ
เออแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะประเด็นหนึ่งตั้งแต่ตั้งแต่ตองวดมานี่ตองวดมาเนาะบ่ทันมันเว้าข้ามตัวนี้นะ
ค่ะ
ฝันว่าเอาปูมานะ
ค่ะ
เอาปูมาแล้ว
ค่ะ
เอาเขาเอารถมาส่งเลยรถมาส่งบัดนี้นี่ทันทีเขาสิเอาเครนยกขึ้นเด้ยกขึ้นนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้เอาเครนยกขึ้นเด้
เฮ็ดจั่งใดซั้นปู่
เพิ่นกระโดดขึ้นมาเลยแหม
มันสิบ่อยู่ข้างเทิงบ่ซั้นปู่
จักแล้วมันกระโดดนี่อันอันนี้เมื่อคืนนี่ฝันตัวนี้
ค่ะ
เราฝันว่าเพิ่นเพิ่นนั่งตรวจปวดอยู่บนนี่ล่ะนี่ที่ที่ปู่เฮ็ดอยู่นี่นะ
อืม
เอ้าบ่ได้ยกขึ้นยากตัวนี้ว่าซั่น
โดดขึ้นรถติ
นั่งตรวจปวดก็เลยเป็นแนมไปก็เลยเว้านำสร้างเพิ่นเนาะว่าเอ้าบ่ได้ให้เพิ่นเจ้าเฮ็ดปั้นแบบนี้ว่าซั่นดอกก็เจ็ดเศียรคือเก่า
โอ
เจ็ดเศียรคือเก่าคือคือเป็นจังซั่นคือคือเก่าแท้ว่านั้นนะองค์เก่าๆแหม
้ โอ
คือจั่ง้เพิ่นผุดขึ้นจากน้ำนะ
อ๋อค่ะ
เก่าเป็นเป็นเป็นตะไคร่น้ำนะ
ค่ะ
อืมเป็นตัวนี้แบบว่าเขียวคล้ำดำเลยนะ
ค่ะ
เขียวคล้ำดำนั่งนั่งแล้วแนมก็เป็นเรื่องๆมันคือจั่งเป็นผู้เฒ่านั่งนั่งบนนาคปกนี่นะ
อ๋อค่ะ
พระนาคปก ว่าไงแนมมึงอย่างหนึ่งแล้วนั่งเอียงๆคือปู่แหวนปู่แหวนหั่นนะ
โอ้
นั่นแหละคือหลวงปู่แหวนนั่งอยู่นั่น
ค่ะ
นั่งอยู่บนนาคปกเจ็ดเศียร
อืม
แล้ว
ค่ะ
แล้วเมื่อคืนมาฝันจังซี่เลยปู่เลยโอ้ตีบ่ยากเด้เลยฝันแนวนี้นะก็เลยมาตีเลขเจ็ดเก้าเมื่อคืน
ค่ะ
ที่ที่เว้าเออที่ที่ที่เว้าที่เว้าว่าที่เว้าว่าปู่พญานาคเพิ่น
ตีบ่ยากเลยติ นี่ค่ะเอฟซี ปู่สร้างฐานไว้นะคะเนาะนี่ รอนะคะ ก่อน ก่อนเข้าพรรษานะคะ ปู่สิเอานะคะพญานาคมาตั้งนะคะเนาะ อ่า ตอนนี้ปู่เฮ็ดฐานนะคะ เฮ็ดเองพร้อมนะคะ ปู่เฮ็ดเองนะคะเนาะ
วันหนึ่งเว้าลัดขั้นตอนตัวนี้มันฝันฝันฝันตอนนั้นฝันตอนงวด
เฮ็ดฐานเอง ค่ะปู่
ฝันที่ว่าเอาปูมา พอปู่มาแล้ว เอามาส่งนี่ฝันต่องวดแล้วล่ะ แต่เลขที่เลขฝันเมื่อคืนตีเป็นเจ็ดเก้ามันตีง่ายนะเลยตีเป็นเจ็ดเก้าเลย
ค่ะก็เลยตีเลยเจ็ดเก้าเลย
มันก็มาเรามาทวนเบิ่งตั้งแต่ต่องวดที่ฝันแต่ว่าปู่พญานาคขึ้นแล้วเอามาตั้งเพิ่นขึ้นอยู่เทิงเองเนาะมันก็เป็นแต่ถ้าเราคิดเบิ่งดีก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคือเก่าเนาะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
แม่นบ่ ผู้เฒ่านั่งข้างในผู้เฒ่าคือจั่งปู่แหวนนี่นะ
ค่ะ
นั่งเอียงๆมันลักษณะปู่แหวน
แม่นอยู่ค่ะปู่
ในในความคิดนะว่าคือ
พญานาคก็เจ็ดเศียรอีกเนาะ
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะ
เอาพิจารณาเบิ่งนะคะปู่ก็เว้าความฝันให้ฟังนะคะเอฟ
เบิ่งปู่แหวน อืม
ซี ค่ะ หรือว่าผู้ใดอยากตีเป็นแนวทางตัวเลขก็ได้นะคะ ฟังไปไปเป็นธรรมะก็ได้นะคะ ความฝันนะคะเนาะ อ่า เลขสูตรปู่ก็วิ่งหากับศูนย์นะคะ เลขติดนะคะ ก็มีหนึ่งมีสองมีสี่มีเจ็ดนะคะ ปู่จับคู่ให้มีหาหนึ่งหาสองหาสี่หาเจ็ดนะคะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะ อ่า ปู่ขาถิ่มก็มีหาหนึ่งหาสองหาเจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่นะคะ ปู่เหลือไว้ให้เน้นๆสี่คู่แขนๆนะคะ มีห้าสี่นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง และก็ศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์หนึ่งวงกลมเน้นๆปูว่ามักนะคะเนาะ หาเลขธูปนะคะ ปู่ขอจากภูมินะคะ เจ้าที่นะคะเนาะ อ่า เพราะว่าปู่ก็กำลังเฮ็ดนะคะกำลังสร้างนะคะ ค่ะได้มาตรงกันอีกกับสูตรคำนวณนะคะ ได้มาเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะสำหรับเลขธูปแล้วก็เลขความฝันปู่ฝันเมื่อคืนวันพระนะคะเนาะฝันคืนวันพระนะคะ ปู่ตีออกมาว่าเป็นเจ็ดเก้านะคะ
ให้เพิ่น เออให้เพิ่นตีเอาเองก็ได้ ตามความฝันให้ตีเอาเองก็ได้
ค่ะ ปู่ก็บอกให้ฟังแล้วปู่ว่าตีเองก็ได้เด้อค่ะ
อืมให้เพิ่นตี เองก็ได้ ผู้บางคนก็ตีหกตีแปดเนาะ
อืม ตีไปบ่คือกันเนาะปู่
อืมอันนี้ปู่ตีว่าเจ็ดเก้าคักๆครับถ้ามาตามความฝันคือสิคือสิเป๊ะโลดนะ
อืม ค่ะ เอาไปเทียบเพิ่นมาให้โชคเนาะปู่เนาะเรากำลังสร้าง
เออ แม่นแม่น มันฝันสองเทื่อเดะฝันต่องวดกับฝันเมื่อคืน
ค่ะ ค่ะ
แล้วอืมที่แรกก็บ่คิดดอกมันไล่ไล่ทบทวนความฝันแล้ว มันลักษณะเดียวกัน
ค่ะ
มันก็แสดงว่าเลขมีเก้า
ค่ะ
แต่สิอยู่บนอยู่ล่างน่ะบ่จักนะ
อืม ต้องมีเนาะปู่เนาะต้องมีเก้าให้เห็นเนาะ
แม่นบ่ล่ะเออ ถ้าว่าเราว่าฝันเมื่อคืนว่าสิเป็นเลขล่างผัดมามาคิดเบิ่งตั้งแต่ต่องวดมาฝันว่าเอาปูขึ้นเทิงปูขึ้นมาเทิงๆอยู่เทิงฐานแล้ว
อืม
มันสิเป็นเก้าบนเก้าล่างจั่งใดหรือเป็นเก้า
ก็เป็นไปได้เนาะปู่เนาะ
เออมันสิเป็นบนก็ได้นะ
เอาต้อง
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่น
ต้องลองพิจารณาเบิ่งแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะ จั่งใดก็ให้หมานให้โชคนะคะเนาะ
เออ
ค่ะ สุดท้ายนี้กราบขอบคุญขอบคุณปู่นะคะ สาธุค่ะปู่
อาเจริญพร